สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเช้าวันนี้ก็มีเรื่องที่จะต้องมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้วันศุกร์ที่ 28 ตุลาคม ทางกระทรวงการคลังได้มีการประกาศผลสถานะการลงทะเบียนรอบที่ 7 ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งใครที่ยังไม่ได้เข้าไปตรวจสอบสถานะให้รีบเลยนะคะ รีบเข้าไปตรวจสอบสถานะของเรา เพราะว่าสถานะที่สำคัญตอนนี้จะมีอยู่ 2 สถานะนะคะ นั่นก็คือสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์กับสถานะที่ขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ที่ทางกระทรวงการคลังมีการประกาศผลการลงทะเบียนรอบที่ 7 นะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 ตุลาคม 2565 นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนในช่วง 14 ถึง 19 ตุลาคมเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ผู้ที่ลงทะเบียนมาตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดรับลงทะเบียนจนถึงวันนี้แล้วยังไม่เคยเข้าไปตรวจสอบสถานะนะคะ ทุกคนจะต้องเข้าไปตรวจสอบสถานะด้วย รวมถึงคนที่เข้าไปตรวจสอบสถานะแล้วพบว่าข้อมูลของเราขึ้นว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ แล้วก็ได้กลับไปดำเนินการแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ กลุ่มนี้ก็จะต้องกลับเข้ามาตรวจสอบสถานะของเราจนกว่าจะขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ส่วนคนที่ขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วต้องทำยังไงต่อ ตรงนี้ระหว่างนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคะ แค่รอเฉยๆเลย เดี๋ยวในช่วงเดือนพฤศจิกากับธันวาทางกระทรวงการคลังเขาจะนำข้อมูลของเราไปตรวจสอบคุณสมบัติ ซึ่งเขาร่วมกับหน่วยงานถึง 47 หน่วยงาน ที่จะมาตรวจสอบพิจารณาคุณสมบัติของเราว่าผ่านเกณฑ์ตามเงื่อนไขของเขาหรือเปล่านะคะ นั่นก็คือเขาจะดูว่ามีรายได้เกิน 100,000 บาทต่อปีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราลงเป็นโสดนะคะ ถ้าหากว่าใครลงเป็นแบบครอบครัว เขาก็จะดูสถานะของครอบครัวนะคะว่าทั้งครอบครัวมีรายได้ออกมาเฉลี่ยแล้วเกิน 100,000 บาทต่อปีไหม ถ้าหากว่าใครเกินเขาก็จะตัดสิทธิ์นะคะเรื่องที่2ที่เขาจะดูแน่ๆเลยตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเงินฝากก็ต้องทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน 100,000 เหมือนกัน รวมถึงในรอบนี้เขายังมีในเรื่องของวงเงินกู้ด้วย เช่นถ้าเกิดว่าเรากู้ซื้อบ้านก็ต้องไม่เกิน 1.5 ล้าน ถ้ากู้ซื้อรถก็ต้องไม่เกิน 1 ล้าน แต่ถ้าหากว่าใครที่กู้ซื้อรถแทรกเตอร์รถไถตรงนี้ไม่มีปัญหานะคะ เขาไม่นำมานับ เขาจะนับแค่เป็นรถยนต์กับรถจักรยานยนต์เท่านั้นนะคะ รวมถึงจะต้องไม่มีบัตรเครดิตด้วย ซึ่งคำว่าบัตรเครดิตก็จะหมายถึงเฉพาะบัตรหลัก ถ้าหากว่าใครมีบัตรเครดิตแต่ว่าเป็นบัตรเสริมหรือว่ามีบัตรเดบิต บัตร ATM บัตรกดเงินสดตรงนี้เขาก็จะไม่นับเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือนับเฉพาะบัตรหลักเท่านั้น บัตรเสริมไม่รวม รวมถึงเขายังจะดูในเรื่องของที่ดินด้วยนะ ว่ามีเกินเกณฑ์ที่เขากำหนดหรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะไปตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่งแล้วก็น่าจะประกาศสถานะออกมาในช่วงเดือนมกราคม 66 นะคะ ซึ่งตรงนี้คนที่ผ่านคุณสมบัติแล้วไม่มีปัญหานะคะ เพียงแต่ว่าคนที่ณเวลานี้ขึ้นว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ตรงนี้แหละที่ทุกคนจะต้องรีบไปดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อย ภายในวันที่ 17 พฤศจิกายนนะคะใครที่ขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ก็จะต้องไปดำเนินการแก้ไข โดยการที่เราจะต้องไปติดต่อที่ที่ว่าการอำเภอหรือว่าสำนักงานเขตเพื่อแก้ไขข้อมูลของเราให้ถูกต้อง เสร็จแล้วก็ให้เรากลับมาแก้ไขข้อมูลของเราที่หน่วยรับลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ถึงจะถือว่าเสร็จสิ้น แต่ก็ยังไม่ใช่เสร็จสิ้นซะทีเดียว เพราะว่าเราจะต้องกลับมาตรวจสอบสถานะของเราจากที่ขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ให้เปลี่ยนกลับมาเป็นการลงทะเบียนสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องถัดไปที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ นั่นก็คือเนื่องจากว่าในช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำท่วมก็ยังไม่ได้คลี่คลายในหลาย ๆ พื้นที่นะคะ โดยทางภาครัฐมีการอนุมัติงบประมาณออกมา 23,000 ล้าน แล้วก็แบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกจะมีการจ่ายเยียวยาน้ำท่วมสำหรับครัวเรือนที่ได้ผลกระทบจากอุทกภัยในรอบนี้นะคะ ซึ่งเขาตั้งงบประมาณไว้ที่ 6,000 ล้านบาท โดยจะมีการจ่ายให้ครัวเรือนละ 3,000 บาทแน่นอนนะคะ แต่ทางครม.เขารอ อนุมัติอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็น่าจะมีการนำเข้าครม.เพื่อหารือนะคะว่าอาจจะเพิ่มวงเงินให้เป็นครัวเรือนละ 5,000 บาท ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าทางครม.เขาจะพิจารณาออกมาว่ายังไง แต่ทางสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ ก็ได้มีการแจ้งข่าวสารออกมานะคะ ว่าถ้าหากว่าผู้ประกันตนเจอเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย หรือภัยพิบัติที่อยู่ในพื้นที่ที่ราชการประกาศกำหนด อย่างในช่วงนี้เนี่ยน้ำท่วมนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่เขาประกาศกำหนดออกมานะคะ ถ้าหากว่าผู้ประกันตนไม่สามารถทำงานหรือว่านายจ้างไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติ ทางกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมได้มีการให้การคุ้มครองโดยสามารถยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเหตุสุดวิสัยนะคะ โดยจะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เป็นเงิน 50% ของค่าจ้าง ซึ่งตรงนี้จะได้รับไม่เกิน 15,000 บาท เป็นเวลาสูงสุดถึง 180 วันนะคะ โดยผู้ประกันตนสามารถยื่นเรื่องได้ที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่จังหวัดหรือว่าสาขาหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1506 นะคะ ก็สามารถโทรได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ตรงนี้ไหมนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางสำนักงานประกันสังคมก็ได้มีการแจ้งข่าวสารตรงนี้ออกมานะคะ ซึ่งทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็รีบนำมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ประกันตนทุกท่านได้รับทราบ ถ้าหากว่าใครอยู่ในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัย แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ราชการเขาประกาศกำหนดออกมานะคะ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินสูงสุดถึง 15,000 บาทในตอนนี้ยังไงแล้วลองเช็คดูนะคะ โทร 1506 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และสำหรับเช้าวันนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ